ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเองกันเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวสกิน collab ของ Forsaken กับ Evade นะครับ Evade ไอเกมหลบหลีกหนีจากนิกบอทอันนั้นอะโดยที่ก็จะมีสกินของเกต1337นะ นี่สกิน Rebel อันนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น Noob สกินจาร์ดแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นอิเลตนะ เอเดี๋ยวนี่ กด นี่ สกินโบโบ นี่โบโบสกินโบโบ โอเคไม่ต้องพูดเยอะไป ไปเล่นเลย โอ้ย นี่ตัวแรกสกิน จาร์ด noob จาร์ด เป็นตัวอะไรในเกมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้เล่น แต่ที่เรารู้คือเราปั่นไฟยาวแน่ เพราะเราเป็น Survivalist นะ ไอตอนที่ผมปั่นไฟผมน่าจะใส่ แบบเร่งความเร็วนะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ปั่นไฟอ่ะ มันไม่มีอะไร นี่ นูบ โอเคเสร็จแล้ว อุ้ยฆาตกรอยู่นู่น แต่ว่าเขาดูเหมือนจะเล็ง เชลสกี้มั้ง ปั่นไฟเสร็จไปอีกเครื่องหนึ่งแล้ว แล้วปั่นไฟอีกไปกี่เครื่องแล้ววันเนี้ย โอเคเพื่อนปั่นเสร็จแล้วน่าจะอันนี้สุดท้าย ใช่ โอเคมา ตอนนี้เราก็ น่าจะ รอเวลาจบนะ ยกเว้นแต่เชลสกี้จะตัวระเบิด แต่อุ้ยเขาเล็งผมว่ะ มาว่ะ จุก เดี๋ยวพี่จะจุกโชยไงน้อง กดเรียกลูกน้องเหรอ งั้นผมก็ขอกินบ็อกซี่โคลาเป็นหนึ่งกระป๋องละกัน มาอย่างนี้ผมหลบได้ชิวๆครับ มา เล่นได้ทั้งวันครับ เล่นนูบเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรอเข้ามา โอเค เมื่อกี้เขาปาโดนนะ แต่ว่าคือเราก็กดไปอยู่แล้วนะ คือเพราะเราเล่นแบบว่า ใน iPad อะนะ เฮ้ยเขาเล็งตรงแล้วเนี่ยเขาไม่ดักเลย โคตรโหด โอ้เชเลสกี้ ฉันไม่ได้จะล่อมาหานายนะเพื่อน อุ้ยเขาตันให้ด้วย ขอบคุณมากครับ กินวัวเบอร์เกอร์เขาไม่ได้เราแล้วอะ เขาไม่ได้เชลสกี้แล้วเพื่อน ขอโทษเพื่อน I'm so sorry งั้นขอให้นายโชคดีแล้วกันนะ โอ้ยโดน Bad Infection ไปเมื่อกี้ นี่ไง ฉันคือนูบ 7N7 ไม่ใช่แล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่งตายดูมันจะตายห่าแล้วมันเลือดเหลือ45แล้ว body block ไป อุ๊ยอันนี้ช่วยไม่ได้เพื่อนกินยาหินกันให้ สู้ๆเพื่อน ฉันช่วยอะไรนายมาไม่ได้ <laughs> ตายแน่นอน ผมไปก่อนเลยตายแน่นอนอย่างเงี้ยสภาพนี้ตายแน่นอน ไปใช้ยาก่อนนั่นตายแล้ว กินโกเบอร์เกอร์แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ med kit นะ เขาปามาไม่โดน เชื่อเขาเปิดตาเขาเปิดตา มาดิฟิกชั่น อุ้ยไม่โดน นี่ขนาดใกล้ๆยังไม่โดนเลย แล้วไงจุกที่เดิมเลยเฮ้ยแต่เพิ่มเติมมีลูกน้อง จุกที่เดิมเพิ่มเติมมีลูกน้องไง ไม่โดน ทำไรครับพี่ชายต้องไปฝึก เล่นมอดเอ็กมาอีกนะได้ skin แฮกหลอดมายังไงเนี่ย อันนี้คือตีไม่โดนหรือ hitbox เมื่อกี้เขาตีลูกน้องเขาไปอุ้ย เกือบโดนแต่ว่าไม่โดน ต้องจู๊ไปเรื่อยๆกินม็อกซี่โคล่า เพราะว่าเราทิ้งห่างจากเขาเยอะนะเราก็กินได้ เพราะว่าเขาไม่อุ้ย เขาไม่ดักเขาใช้ Magic Fiction ไม่โดนอีกแล้วงั้นผมก็กินโกเบอร์เกอร์ไง แล้วดูเหมือนว่าเขาน่าจะ stamina หมดนั่นน่ะ ผมกินซะเลย skin เลย ดูเหมือนว่าเขาจะหาผมไม่เจอนะ ใช่แล้วเขาก็ปา เขาทำอะไร โอเคก็ถือว่าเราชนะแล้วนะ โอเค skin ต่อไปโบโบเอเลียดไป โอ้ย ฉันคือโบโบ ไอตัวที่มันใส่เสื้อสีฟ้าแบบนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เป็นตัวอะไรใน Evade นะแต่ว่า ผมเคยเห็นมันอยู่ตามด่านอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นมีมปะ อุ้ยเพื่อนจะใช้โอเคยืนนิ่ง มาตานี้มีแค่3คนอะโคตรน้อยอะ แต่ว่าก็น่าจะ จบไวดีนะ เจเลสกี้เดี๋ยวฉันส่งพิซซ่าให้นายเอง โอ้ ล่อตีนไงเขาเรียก ตัวล่อตีน โอ้ย คือผมเอลอดเรียบร้อยนั่นแหละแต่ว่า ถ้าผมเล่นโง่ ก็ขอโทษทุกคนแล้วกันนะ เพราะว่า ไม่ได้เล่นนานเท่าไหร่เวนผมนึกว่าเขาจะเดินไปตรงนู้นเพื่อนขอโทษอย่าเพิ่งตายกินพิซซ่าฉันก่อน ผมนึกว่าเขาจะเดินไปตรงนั้นอะไรโยนดัก โอเคพันยาไปเลยเพราะว่าเราเลือดเหลือ37นะ โดน2ทีก็ตายแล้ว เพื่อนเขามีเลือดแล้วไม่เจ็บแล้ว แต่ว่า คูลดาวน์20วิรอก่อนนะเพื่อน อีกเครื่องหนึ่งมาเดี๋ยวเราปั่นไฟช่วยถึงเราจะคูลดาวน์ เสร็จไปอีกหนึ่ง พร้อมกับ เอลโอเป็นไง โอ้โหเพื่อนฉันขอโทษท่านนึกว่านายจะเดินมาตรงนี้ I am so sorry bro คือแบบเมื่อกี้กำลังจะพูดเลยว่า เสร็จไปอีกหนึ่งพร้อมกับอีลอดเวล119แต่แม่งโยนไม่โดนเพื่อนเพื่อนเลยตาย โคตรแย่อะ นี่แฮกหลอดคนละคนนะแต่ว่า ก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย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 โดนนะ แต่ว่า เรามีดูเซกาอยู่ข้างหลังนายนายเล็งเราเหรอ นายเล็งเราอย่างนี้นายจะพลาดโอกาสนะ แน่หลอกไปหนึ่งทีไม่ลงด้วยเป็นไง แม่งโดนอีกรอบเฮ้ย โอ้ my god ดูเซกาอนาคตของชาติเลยอย่างเงี้ยใช่อ่ะก็โดดตามลงมาฉีดให้กูอีก นี่มัน top server โหดกว่ากูอีก อุ้ยเกือบเมื่อกี้ตายนะเว้ย อุ้ยเพื่อนเขาไม่ได้กันให้หรอกแต่ว่า ก็อาจจะกันให้นั่นแหละแต่เมื่อกี้ถ้าโดนตายเลย โอเคแล้วน่าจะชนะแล้วเวลาหมด ไปต่อ มาต่อกันที่ เกส1337 skin รีเบลจาก Evade นะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน skin อะไรอีก โอเคปั่นไฟเลย มาเสร็จไปแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งเราเป็นเกส1337เนี่ยแล้วก็ต้องช่วยเพื่อนนะ ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นเกสหรือเป็นใครก็ตามใช่ป่ะ นั่นเขาคิด ระเบิดเป็นหนึ่งเสียงดังเกิน เพื่อนเดี๋ยวฉันชนให้ปับนี่เป็นไง นี่โดนระเบิดไปแถบ2คนเอ้ยแถบ3คนเลย โคตรโหด เดี๋ยวถ้าฉันบล็อกให้ได้ฉันก็จะบล็อกให้นะเพื่อนเอ๋ย สู้ๆนะ ตี โยไม่ตีอ้าวตีโดนต่อยคือเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้มันควรต่อยผมนะเว้ยแต่แม่งไม่ต่อยแต่ว่าไม่ต่อยเพื่อนเฉย เฮ้ยชนโดนสวนไปพุ่งไม่โดนเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไป ยมมาโลกแล้วเพื่อน เพราะเมื่อกี้น่าจะชนตายเลยว่านั่นเลือด 38% นั่นอะไปเล็งใครล่ะ อ๋อเล่นคนเดิมอยู่ ไปโดนกับดัก บล็อกตีไหม ตีมาแต่ว่ามันตีไม่โดนบล็อกไม่เพื่อน ฉันขอโทษ โอ้ my god มาไหมเนี่ย เอาลงข้างล่างหลบทันคิดบล็อกไม่ถึง เสียใจด้วยนะครูคิดไมสโตน3ดูเหมือนว่าเขาจะไปไล่เพื่อนข้างบนโอ้โห เมื่อกี้ชนโดนไอ้นี่ ไอ้กับไอ้ซับสเปซอะ ชนไปเมื่อกี้นี้ โอ้ย เฮ้ยอะโคตรโหดมีแววมีแวว ปรับนี่ไปโอ้ย ตกเรือเลยต่อยตกเรือเลยไง เอาไงเอาไง เอาไงไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วพุ่งไปนู่นแล้ว ดูเหมือนว่าเขายังไม่ช่ำชองกับครูคิดไมสโตน3ทีนะ ดูเหมือนว่าเขาต้องไปฝึกมาเพิ่ม นั่นโดนระเบิดไปอีกทีเราเต้นโชว์ เขาเรียกว่าเยาะเย้ยไงปราบเขาไม่ได้เรียกว่าเยาะเย้ยเขาเรียกว่าหลอกล่อความสนใจเว้ยเป็นไงบล็อกแบบว่ากดเอา emote ออกอะ cancel emote แล้วก็ นั่นไงเป็นไงล่ะเกตเวล100กด skill charge พลาดเป็นไงล่ะ ไม่เมื่อกี้นี้กดผิดกด misclick อะกดพลาดอะกดผิดอะ เมื่อกี้นะมันไปกดพุ่งเฉยเลยอะไรวะ ช่างมันเถอะแม่งกำลังโม้เลย ไอเวนโอ้เอา ต้นเอาติดเอา กูคิด สู้ๆนะเพื่อน สู้ๆนะ รอบต่อไปยังมีอยู่เอาชนะพวกเราให้ได้แล้วกันนะอุ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนเราให้ตีปะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะตาย เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เกือบตาย โอเคก็ยังรอดนะ3 นาที 25 วิโอเค ไป ปิดคลิป โอ้ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป ก่อนปิดคลิปมีเรื่องมึงจะมาพูดจากคลิปที่แล้วนะที่ผมบอกว่าเห็นว่าเจสันแม่งเวลเกินอ่ะ ไอไปเวล200นั่นอ่ะ เดี๋ยวผมมา ทำให้ดูนะว่าวิธีการดูว่าเวลเกินมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะเชสกี้เวล125นูเบล113เหลือเวล119เมื่อกี้นี้ที่เห็น ก็วิธีการดูนะมาตรงนี้ ท่านผู้ชมมันจะเห็น customization นะหมวดหมู่ customization มันจะอยู่ที่11มั้งถ้าจะไม่ผิด อันนี้เลยนะแล้วเพื่อนๆก็ติ๊กให้มันเป็นรูปกากบาทไปเลยเพื่อนๆก็จะเห็นนะว่า เป็นไงบ้างอะว่าตัวละคร ของ ทุกคนแบบว่าเวลเท่าไหร่แล้วอะ นี่ไปแบบเมื่อกี้นี้เจสันเวล200นะวันเอ็กเวล102จะเห็นหมดทุกอย่างเลย โอเค ก็มีประมาณนี้ มีประมาณนี้แหละ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม